เอาละทุกคนเดี๋ยวมากันพร้อมแล้ววันนี้ข้าจะบอกข่าวร้ายเจ้าจิมมี่มันไปเจอเผ่าสีเขียวและได้ข่าวว่าเผ่าเนี่ยมันเป็นพันธมิตรกับเผ่าทะเลทรายหรือเรียกอีกอย่างว่ามันเป็นลิ่วล้อกันความลำบากจะตกมาอยู่ที่พวกเจ้าเพราะว่าพวกเราได้ไปทำการล้างบางเผ่าทะเลทรายไปแล้วอีกไม่นานพวกเผ่าเขียวมันจะต้องมาที่นี่อย่างแน่ดังนั้นสิ่งที่ข้าจะแจ้งในวันนี้ก็คือพวกเจ้าทุกคนต้องเตรียมตัวให้พร้อมต้องมีอาวุธส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวข้าให้เจ้าจิมมี่เป็นคนบอกเอง
ก็รายละเอียดนะครับเอ่อผมอยากจะให้พี่แบ็กสมิธนะครับคุณคุณแบ็กสมิธนะฮะช่วยเราทำอาวุธให้หน่อยเพราะว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะออกไปตามหาเหล็กด้านนอกเพื่อจะมาทำหอกแบบที่ผู้ว่าใช้ครับหลายๆคนจะได้ป้องกันตัวได้แล้วก็หมู่บ้านเราจะได้แข็งแกร่งขึ้นครับเวลาเจออันตราย
ดีมากเลยไหนๆก็จะทำแล้วขอข้าอันแจ่มๆสักหนึ่งอันนะได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพื่อหมู่บ้านของพวกเราทุกคนจะไม่ยอมแพ้เราจะรวมตัวกันและจะต่อสู้เพื่อปกป้องหมู่บ้านใครหน้าไหนมันเข้ามาแล้วก็มันต้องเสร็จแน่นอน
เจอแล้วครับพี่เดี๋ยวผมจะไปช่วยขนเหล็กนะครับหลายๆคนน่ะคงจะไปช่วยพี่อย่างแน่นอนเลยยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับเดี๋ยวผมขอคนไปกับผมสัก สองสาม คนนะฮะสตีฟไปกับพี่แล้วก็บารอนโรเจอร์แล้วกันทีมที่ไปช่วยกันจัดการเผ่าทะเลทราย
แล้วทำไมฉันต้องทำอีกอะเนี่ยแหมมันเหนื่อยนะเว้ยขนเหล็กไม่ใช่ง่ายๆฉันเป็นช่างทำเรือแล้วก็ล่าค่าหัวไม่เกี่ยวกับขนเหล็กเลย
เอาน่าพี่ไหนๆเราก็ลงเรือลำเดียวกันแล้วพี่เป็นช่างทำเรือพี่ก็นี่ไงลงเรือแล้ว
เอ็งนี่ก็ตลกตลอดเลยนะ
แล้วคนนู้นนะครับคนนู้นไม่หันมามองเลยฮะหันมามองซะหน่อยนึงได้ไหมเราไม่รู้เรื่องเราไม่รู้ใครเรียกอะไรเสียงอะไรแวบๆโอเคครับถ้าอย่างนั้นให้ทุกคนแยกย้ายกันกลับไปเลยฮะเดี๋ยวไม่ต้องห่วงนะครับระหว่างนี้มันคงยังไม่เข้ามาเพราะว่ามันยังตามหาที่อยู่ของพวกเราไม่ได้ดังนั้นเนี่ยผมน่าจะมีเวลาที่จะฟาร์มเหล็กฟาร์มอะไรพวกนี้ทันครับผมขอบคุณมากนะครับทุกคน พี่แบ็กสมิธครับ
เออว่าไงมีอะไรหรือ
ดาบของผมนี่ยังไม่เสร็จใช่ไหมครับเพราะว่าผมต้องการใช้เหมือนกันผมเกรงว่าถ้าผมออกไปข้างนอกแล้วเนี่ยผมไม่มีดาบผมจะเสียเปรียบให้กับพวกมันนะครับ
ไม่ต้องห่วงพรุ่งนี้เองก็ได้แล้วข้าทำให้อย่างดีรับรองไม่เนียนกริบ
โอเคครับยังไงขอบคุณมากนะฮะเดี๋ยวผมขอตัวออกไปตามล่าเหล็กยังไงก็งานหนักนิดนึงนะครับถ้าอยากให้ผมช่วยอะไรเนี่ยสามารถบอกพวกผมได้เลยนะครับ
ได้ได้ขอบใจมาก
โอเคไปบารอนโรเจอร์แหมจะทิ้งกันมันก็ไม่ได้นะพี่พวกพี่ทั้งสอง
โอ้ยเรานะเบื่อจริงๆเลยไม่อยากมีเรื่องมีปัญหาเลยคือมีเรื่องก็อยากมีแต่ว่าไม่ชอบที่จะต้องไปขนเหล็กอะทำไมต้องขนเหล็กเราเพื่อนหน่อยดิ
ก็ขนเหล็กมันก็ไม่ได้งานหนักอะไรขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะช่วยขนเยอะๆใช่ไหมสตีฟ
ใช่ครับพี่ไม่มีปัญหาอยู่แล้วผมช่วยพี่ได้เสมอ
สตีฟเนี่ยช่วยตลอดเลยเห็นไหมพี่น้องมันยังไปเลยน้องมันยังไปเลยใช่ไหม
เฮ้ยถึงน้องไปก็ไม่ได้แปลว่าข้าจะไปกันซะหน่อยนี่เอ็งจะบ้าหรือยังไงเล่า
เอาหน่าพี่ยังไงก็ช่วยๆกันหน่อยนะครับสนับสนุนกันหน่อยนะครับไปออกไปไปครับทุกคนไปเร็วเร็วทุกคนโอ้โหพี่วันนี้จับได้โคตรเยอะเลยครับดูสิสามตัวเนี่ยถือว่ากับดักเป็นกับดักสัตว์ก็ยังดีนะครับดีกว่าที่จะมีคนร่วงลงมา เฮ้ยโอเคก็พวกนี้น่าจะทะเลาะกันนะ <laughs> หน้าตาน่ารักกันทุกคน
เฮ้ยเอ็งจะให้ข้ามาขนเหล็กก็พาข้าไปเถอะ
โอเคพี่ตามมาครับอยู่ด้านหน้าพี่อย่าระวังอย่าตกนะ
เออไม่ตกอยู่แล้วบอกว่าฉลาดพอ
โอเคพี่ด้านบนนั้นเลยโอ้โหบนภูเขานี้เคยมีใครขึ้นไปหรือยังพี่ผมรู้สึกว่ามันจะใกล้กับไอ้เกาะลอยฟ้าอันนั้นมากเลยอ่ะมันน่าจะขึ้นไปได้นะเอาจริงๆนะพี่
เอ็งอย่าพูดจาเพ้อเจ้อเลยนอกจากเอ็งจะมีมังกรเท่านั้นแหละเอ็งถึงจะขึ้นไปได้
มังกรมังกรนี่เป็นยังไงฮะ
หน้าหน้าตาเหมือนไอ้ตัวข้างหลังพี่ที่มันบินขึ้นไป
ตัวไหนอะตัวนี้เหรอพี่
ใช่แล้วไอ้ตัวนี้แหละเอ็งเกาะแขนเกาะขาเอามันมาทำเป็นปีกเอ็งก็ไปได้แล้ว
แล้ว อะไรอะพี่ มันคือตัวอะไรเราขึ้นไปหาเหล็กกันดีกว่าครับอย่าเสียเวลาเลย ไปพี่ let's go ทุกคนขึ้นมาบนเขากันบ่อยปะเนี่ย คือผมสังเกตว่ามันมีเหล็กเหลือเยอะมากเหมือนใครไม่ได้ขึ้นมากันเลยครับมันไม่ค่อยมีใครจะขึ้นมาหรอกเพราะว่าเราทำอาชีพค้าขายเราไม่จำเป็นต้องใช้เหล็กเยอะขนาดนั้นแค่ซื้อมาขายไปได้ไปวันๆก็จบแล้วอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับงั้นก็แปลว่าผู้พี่ก็มีรายได้ปกติคือครั้งนี้มันไม่เหมือนครั้งก่อนๆสิครับพี่เราต้องหาเหล็กเพื่อไปทำเป็นอาวุธให้ทุกคนในหมู่บ้านครั้งนี้เนี่ยต้องพูดกันก่อนเลยว่าทุกคนน่ะจะเสียรายได้เป็นอย่างยิ่งแล้วก็อาจจะต้องเสียสละนิดนึงนะครับแต่ผมไม่วอรี่เรื่องนี้อยู่แล้วมีแต่พวกพี่แหละอาจจะคิดอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรหรอกครับพี่ไม่มีใครคิดแบบนั้นหรอก
เออพี่ก็เชื่อนะว่าทุกคนไม่ได้คิดแบบนั้นโอเคงั้นทุกคนแยกย้ายกันไปขุดเลยครับวันนี้เราจะต้องขึ้นไปถึงชั้นบน ผมก็อยากเห็นเหมือนกันว่าด้านบนเป็นยังไง
พี่บอกตรงๆนะผมกลัวความสูงพี่
เอ้าจริงเหรอสตีฟสตีฟกลัวความสูงเหรอ
ใช่ครับพี่ผมกลัวตั้งแต่เด็กแล้วตอนพ่ออุ้มผมอ่ะพ่อโยนผมติดเพดานเลย
จริงเหรอโอ้โหมีปมปมหลังฝังใจอะไรขนาดนั้นโอเค แยกย้ายกันไปนะทุกคน ฮึบอ่าวันนี้แหละเราจะต้องเอากลับไปให้ครบคนจะได้ไม่ลำบากแล้วก็ไม่เสี่ยงอันตราย อึนี่ไง เอ้ยอืออืออือ
ตรงนี้หมดแล้วอ่ะ
ของฉันก็เหมือนกันของผมก็เหมือนกันครับของผมหมดแล้ว
ของผมก็หมดเหมือนกันพี่
ไหนอะทุกคนอยู่ไหนเนี่ย
ข้างหลังพี่
โอเคเราต้องขึ้นไปด้านบนน่ะใครขึ้นไปได้บ้างอ่ะผมไม่แน่ใจว่ามันเดินขึ้นไปได้หรือเปล่าเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ฮึบ ทุกคนพยายามนะโอเค ขึ้นมาได้แล้ว เฮ้ยทุกคนเฮ้ยเดี๋ยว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 ทุกคนทุกคนหนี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 เร็วเร็วทุกคนโอ้โห สวยแล้วสวยแล้วมันมาแล้วทุกคนไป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 ทุกคนอยู่ไหนผมมองไม่เห็นทุกคนเลยเอาจริงเหรอเนี่ยทุกคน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  เฮ้ย เร็ว โอ้โห มันติดมันติดมันติด
เกือบตายไปแล้วนะครับพี่
เอาสตีฟเปลี่ยนชุดตั้งแต่เมื่อไหร่
เมื่อกี้พอผมเห็นท่าทางไม่ดีผมก็เปลี่ยนเลยครับ
โอ้โหโคตรไวแต่ว่ารู้สึกว่า มันจะติดนะ โหอันตรายมากไอ้พวกนี้พี่อยู่ทุกที่เลยอะแสดงว่าเราขึ้นไปด้านบนนั้นไม่ได้อะดิ
ใช่แล้วครับพี่แล้วจะทำยังไงอะ
พี่มี grappling hook จากโรเจอร์พี่อาจจะขึ้นไปข้างบนคนเดียวได้โดยที่ไม่ต้องผ่านมันน่ะแต่ถ้าจะเดินผ่านเราต้องฆ่ามันให้ได้อะถ้าอย่างนั้นทุกคนฝากส่วนของผมกลับไปด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะขึ้นไปขุดต่ออยู่ด้านบนเองยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากฮะวันนี้ไปบอกคนอื่นด้วยผมไม่มีปัญหาอยู่แล้วผมมีร่มมีอะไรสามารถโดดลงมาได้ทุกเมื่ออยู่แล้วครับ
ก็ได้ก็ได้ถ้าอย่างนั้นก็ฝากนายด้วยนะ
ได้ครับงั้นผมฝากเหล็กส่วนของผมไปด้วยฮะแล้วก็อย่าลืมไปหาคนที่หมู่บ้านนะครับ ขอบคุณทุกคนมากฮะแต่ถ้าจะให้ดีไปรอผมตรงตีนเขาก็ได้นะครับรอผมด้วยเผื่อผมไม่กลับมาจะได้ขึ้นไปช่วยผม <laughs> เรารู้ว่านายเก่งอยู่แล้วนายไม่มีทางที่จะไม่รอดกลับมาหรอกโอ้ขอบคุณมากนะครับที่เชื่อใจผมผมก็จะเชื่อมั่นในตัวเองฮะขอบคุณทุกคนจริงๆยังไงก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับโอเคทุกคนคงลงไปแล้วล่ะ เฮ้ย เอาล่ะไอ้ยักษ์เองกับข้าคราวนี้ถึงเวลาแล้วล่ะต้องมาวัดกันเองจะตามข้าทันหรือเปล่าผมต้องรอมันออกไปจากตรงนี้ครับไม่งั้นมันจะขวางทางคนแถวนี้ไอ้ยักษ์ตื่นขึ้นมาโอเค โอเค เฮ้ยมันมันติดบั๊กจริงด้วยฮะเฮ้ยจริงปะเนี่ยโอ้โหเสียดายฉันไม่มีดาบไม่งั้นฉันจะฆ่าแก ทำไมแกถึงตายยากขนาดนี้เนี่ยตะวันจะลับขอบฟ้าแล้วแกยังไม่ยอมตายอีกเหรอ แกนี่มันสุดยอดจริงๆโอเค ผมว่าเราคงไม่ได้ขึ้นไปแล้วฮะ ระหว่างนี้ผมขอยิงมันอยู่ตรงนี้แล้วกัน ฉันว่าแกน่าจะมีปัญหาแล้วเนี่ยทำไมไม่ยอมตายสักทีโอ้โหตอนนี้คนในหมู่บ้านเป็นห่วงหมดแล้ว เมื่อไหร่แกจะตายเนี่ยโอ้โหตัวแหลกขนาดนี้แล้วยังไม่ยอมตายอีกฮะ
ฉันไม่ตายง่ายๆหรอก
เฮ้ยแกพูดได้เหรอใช่ปะเนี่ย เสียงอะไรอะ
ฉันไม่ตายแกอย่าให้ข้าออกไปได้นะ
อืมพูดดีนี่คิดว่าตัวเองจะออกมาได้เหรอ
นั่นน่ะสิข้าถึงพูดนี่ไง
น่ะตลกซะด้วยงั้นแกจงตายซะเถอะ
ในตัวข้า มีอัญมณีมหาศาลถ้าแกฆ่าฉันได้แล้วก็ลองดูสิฉันไม่มีวันยอมหรอก
อ้าวพูดอย่างนี้พูดอย่างนี้ช่วยดูลูกดอกที่ปักหัวตัวเองด้วยฉันเชื่อและฉันจะยิงแบบนี้แหละ ยิงจนกว่าแกจะตาย อื้อทำไมแกถึงทนขนาดนี้นะ
ฉันมีจิตวิญญาณแห่งขุนเขาอยู่ไงล่ะ
จิตวิญญาณแห่งขุนเขาเหรอมันคืออะไรอ่ะ
มันก็คือจิตวิญญาณที่จะรักษาอัญมณีที่อยู่ในตัวไงล่ะ
ยิ่งพูดยิ่งอยากได้ขึ้นมาเลยแฮะ ถ้าอย่างนั้นก็ขอยิงต่อแล้วนะ
เฮ้ยแกนี่ไม่เข้าใจอะไรเลยใช่ไหม
ไม่เข้าใจสิมันคืออะไรอ่ะ
การที่แกมาตีฉันน่ะสวรรค์ยอมรับรู้และแกน่ะจะไม่มีวันประสบความสำเร็จ
รู้ได้ยังไงชีวิตฉันน่ะจะเกี่ยวอะไรกับสวรรค์เล่าในเมื่อฉันเป็นคนลิขิตชีวิตฉันเอง
แกไม่รู้หรอกว่าพลังแห่งสวรรค์น่ะ มันจะมอบอะไรให้กับแกได้บ้าง
มันมีจริงๆเหรอเนี่ยไอ้พลังแห่งสวรรค์อะไรเนี่ย
แกไม่เข้าใจเลยสักนิด
ใช่ฉันไม่เข้าใจงั้นแกช่วยพูดอีกนิดได้เปล่า
ฉันว่าฉันเริ่มมึนหัวแล้วล่ะ แกจะฆ่าฉันแกก็ฆ่าให้มันไวๆกว่านี้หน่อยได้ไหม
เอาก็ฉันมีแค่อาวุธเท่านี้
ฉันไม่รู้ว่าแกเป็นใคร แต่สวรรค์ทำไมถึงมอบชีวิตและพลังงานของฉันให้กับแก
คงไม่รู้สิเหมือนแบบอยู่ดีๆเหตุการณ์มันก็เป็นแบบเนี้ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะนะ
นั่นสินะ
แกจะบอกว่าแกมีวิญญาณแห่งขุนเขาจริงๆเหรอฉันไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะ คำพูดแบบนี้มันเหมือนนิทานหลอกเด็กที่ฉันได้ยินน่ะ
ฉันจะเล่าบางเรื่องให้แกฟังเอาไหม
เรื่องอะไรล่ะ
เรื่องที่ว่ามีบุรุษลึกลับที่หายตัวไปที่ขุนเขากำลังตามหา สายเลือดของเขานั้นแข็งแกร่ง
บุรุษคนนั้นก็คือใครอ่ะ
ข้าก็ไม่รู้เห็นได้ยินว่าเป็นเลือดที่สาบสูญ
เลือดสาบสูญเหรอ เมื่อก่อนเนี่ย ฉันก็เคยได้ยินนะเรื่องแบบเนี้ยแต่ว่าฉันจำไม่ได้แล้วเคยได้ยินเหมือนเหมือนมันเป็นนิทานอะไรสักอย่าง
มันไม่ใช่นิทานหรอกแกพิสูจน์ได้จากการที่ฉันมีตัวตนจริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องหลอกเด็ก
แล้วทำไมเหรอบุรุษท่านนั้นทำไมเหรอ
สายเลือดของเขาเป็นสายเลือดวีรบุรุษเขามีพลังที่แข็งแกร่งเหนือใคร และบ่อยครั้งตระกูลของเขาจะถูกเรียกขาน
เรียกขานจากอะไรเหรอ
จากพลังแห่งเทพเจ้าและขุนเขายังไงล่ะ
ยังไงแกก็ต้องมอบอัญมณีศักดิ์สิทธิ์ให้ฉันอยู่แล้วนะ ฉันอยากให้แกตายก่อนที่มันจะเช้าน่ะ <laughs> โหดูสิฉันรู้สึกว่าฉันไม่ได้นอนแล้วคุยกับแกไม่ค่อยรู้เรื่องเลย
ถึงแกจะพูดแบบนั้นก็เถอะคิดว่าข้าอยากเสียสละอัญมณีในตัวหรือยังไง
ก็คงไม่ได้อยากเสียสละจริงๆหรอกไม่งั้นแกก็คงตายให้ฉันไปแล้ว
ข้าตายเองไม่ได้หรอกจนกว่าจะมีผู้ที่คู่ควรแต่ส่วนใหญ่ข้าก็ตบมันตายเรียบ
ฉันเริ่มเบื่อแกแล้วเนี่ยมันเช้าแล้วเนี่ยเห็นไหมมันเช้าแล้ว เอาจริงๆอ่ะฉันว่าฉันจะไม่ยิงแกแล้วล่ะเดี๋ยวฉันมีอะไรฉันจะมาถามอีกทีโอเคป่ะ
แกจะทำแบบนี้ไม่ได้แกจะมาหลอกใช้ข้าอย่างนั้นเหรอ
ฉันไม่ได้จะหลอกใช้แต่ฉันรู้สึกว่าฉันได้ข้อมูลอะไรจากแกถึงมันจะเป็นเรื่องแบบไม่น่าเป็นจริงได้ก็รู้สึกสนุกอ่ะเหมือนมีคนเล่านิทานให้ฟังอ่ะถ้าอย่างนั้นฉันไม่ยิงแกต่อแล้ว
เฮ้ยแกยิงฉันให้ตายเลยดีกว่าฉันจะได้ไปรับใช้วิญญาณบนสวรรค์
โอ้โหนี่มันเป็นเรื่องจริงใช่ไหมเนี่ยทำไมถึงพูดแบบเหมือนแบบนิทานจริงๆนะ
เดี๋ยวแกก็รู้เอง
เฮ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยฉันไม่สนใจกันละ จะเอายังไงก็แล้วแต่
แกจะทิ้งฉันไว้ไม่ได้
รู้สึกว่าจะพูดไม่รู้เรื่องนะไอ้ตัวนี้โอเคยังไงเขาก็ทำอะไรเราไม่ได้อยู่แล้วครับดังนั้นเนี่ยผมขึ้นไปด้านบนเลยดีกว่าถ้าเขายังอยู่ตรงนี้ผมว่าน่าจะได้ข้อมูลอะไรจากเขาก็ไม่รู้เขาเหมือนคนเพี้ยนๆนะครับยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมขอจัดการเหล็กตรงนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะได้ลงไปหาสักช่วงบ่ายถ้าเกิดผมยังไม่ลงไปทุกคนก็คงวิ่งขึ้นมาตามอะฮะโอ้โห แค่สองชิ้นก็ตัวหนักแล้วเหรอเนี่ยสงสัยจะต้องกลับไปแล้วฮะยังไงก็ไปบอกทุกคนว่ายักษ์ตัวนั้นทำอะไรเราไม่ได้ทุกคนก็น่าจะขึ้นมาได้แล้วครับตรงข้างบนก็เป็นเนินภูเขาหินโอเคตรงนี้เป็นแหล่งสุดท้ายแล้วสินะไปรายงานผู้ว่าดีกว่าผมต้องโดดร่มลงไปดีกว่า คือมันจะได้รวดเร็วกว่าเดิมนะ ฮึบ อ่ะ โอเคเฮ้ยใครอะ ฮัลโหลเอ้าพี่พี่เจมพี่เจมอยู่นี่นี่เองเฮ้ยเอ้าทุกคนเป็นอะไรอะพอดีว่าพวกเรามารอพี่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะครับสงสัยว่าทำไมถึงไม่มา อ้าวจริงเหรอเนี่ยแล้วทำไมไม่กลับเข้าหมู่บ้านไปก่อนถึงนายจะพูดอย่างนั้นก็เถอะแต่จะให้เราทิ้งเพื่อนได้ลงคอเลยเหรอไม่เป็นไรฮะถ้าเกิดว่าผมไม่ลงมาอย่างไงผมเอาตัวรอดได้อยู่แล้วผมบอกทุกคนแล้วนี่
เราก็ไม่อยากให้นายเป็นอะไรหรอกนะถ้าเกิดว่าคนเก่งๆเสียไปสักคนหนึ่งเนี่ยหมู่บ้านเราก็แย่เลยนะ
โอเคงั้นไม่เป็นไรฮะถ้าอย่างนั้นก็ถือว่าผมรอดมาแล้วขอบคุณทุกคนมากครับอย่างนั้นเราเข้าไปในหมู่บ้านกันดีกว่าแล้วก็ผมจะเล่าเรื่องไอ้ตัวหุ่นยักษ์ให้ฟังพวกพี่คือเออทุกคนเอ่อคือไอ้ก้อนหินยักษ์ตัวนั้นน่ะมันทำอะไรไม่ได้แล้วตัวมันติดอย่างที่ทุกคนเห็นแหละ
แท้จริงเนี่ยเราก็เดินข้ามมันไปได้เลยสิ
ใช่แต่ผมยังคุยกับมันด้วยนะ
นายจะบ้าหรือยังไงนายคุยกับก้อนหินได้ด้วยเหรอ
ใช่พี่เขาเล่าอะไรให้ผมฟังไม่รู้
นายนี่แปลกคนนะเนี่ยฉันว่านายน่าจะกินยาลืมเขย่าขวดหรือยังไง
ผมกินยาอะไรเนี่ยพี่ไม่ได้กินข้าวมาสองสามวันอาจจะมึนหัวยังไงก็เราน่าจะได้ประโยชน์อะไรจากเขานะครับคือผมเห็นแล้วนะว่าเขาไม่สามารถทำอะไรได้เราก็ไม่อยากฆ่าเขาจริงๆผมพยายามฆ่าแล้วแต่ฆ่าไม่ได้
นายอยากให้เราช่วยไหมล่ะแป๊บเดียวก็ฆ่าตายแล้วไอ้พวกนี้เนี่ย
ไม่เป็นไรพี่ผมว่าไม่ต้องฆ่าเขาหรอกแล้วก็ผมอาจจะได้ข้อมูลอะไรดีๆจากเขานะทุกคนไปกลับดีกว่าฮะดับไฟด้วยเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาเห็น ทุกคนคงจะเป็นห่วงแล้วครับแล้วเมื่อคืนพวกพี่ได้เข้ามาเปล่า
ไม่ได้มาเลยครับพี่
อืมถ้าอย่างนั้นทุกคนคงเป็นห่วงแล้วล่ะครับสวัสดีพี่
หวัดดีน้อง
สวัสดีครับ
อะไร
อืมหวัดดีเฉยๆพี่หวัดดีเฉยๆสวัสดีครับทุกคน
เออหวัดดีว่าไงนึกว่าเป็นอะไรกันซะแล้ว
ได้เหล็กมาเยอะไหมก็ได้มาเยอะอยู่ครับพี่
เรากำลังคิดว่าจะเอาคนออกไปตามหาเพราะว่าพวกนายไม่ยอมกลับมาสักที
อ๋อไม่เป็นไรฮะเมื่อคืนพอดีว่าผมไปเจอโกเลมมันเป็นคล้ายๆหินขยับได้ครับแถมมันยังพูดกับผมด้วยนะฮะ
นายพูดจริงหรือเปล่าแล้วนายพูดอะไรกับมัน
มันก็คุยเรื่องนิทานโบราณอะไรสักอย่างเกี่ยวกับวีรบุรุษนะครับสายเลือดวีรบุรุษหรืออะไรเนี่ยครับ
ไม่น่าเชื่อเลยว่าเขาจะคุยกับโกเรมได้ข้าเคยได้ยินเรื่องแปลกๆแบบนี้แต่อย่าเพิ่งบอกคนอื่นเลยคงไม่มีใครเชื่อนายหรอก
ครับผมก็ถือว่าตอนนี้เนี่ยผมได้เมทัลมาแล้วนะครับสามารถเอาไปประยุกต์ใช้แล้วก็ไปทำเป็นหอกให้ทุกคนได้เลยนะครับยังไงเนี่ยฝากรบกวนพี่ blacksmith ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมเอาเหล็กเอาไปให้ที่บ้านนะครับพี่คงขนไปไม่ได้หรอกโอเคครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมเอาเหล็กอะไรไปวางไว้ให้เลยนะครับแล้วตอนนี้ดาบที่ผมให้ไปเนี่ยซ่อมแซมได้หรือยังครับ
ได้แล้วไม่มีปัญหาเอาไปสิแต่ว่ามีค่าทำนิดนึงนะยี่สิบบอน
ทำไมมันแพงจังอะครับ ผมต้องไปหนึ่งทีเลยนะฮะกว่าจะได้นี่แค่ค่าซ่อมอย่างเดียวนะ
เฮ้ยต้องเข้าใจนะคนทำมาหากินน่ะของแบบเนี้ยมันทำรายละเอียดเยอะนะกว่าข้าจะซ่อมได้เนี่ย
จริงเหรอครับเนี่ยถ้าอย่างนั้นขอบคุณมากครับไหนล่ะครับ
นี่ไงเอาไปสิ
โอเคครับ ชึบฮะเดี๋ยว พี่ทำไมดาบผมเป็นแบบนี้อะพี่แบ็กสมิธ
เอ้า ก็ข้าขัดสีให้เอี่ยมหนองเลยเนี่ยเห็นไหมล่ะดาบของเองน่ะมันเปื้อนอะไรก็ไม่รู้สีแดงๆข้าก็เลยถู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 ตีใหม่นิดหน่อยมันก็ขาวสะอาดแวววับเลย
เดี๋ยวพี่ผมไม่ได้ต้องการแบบนี้ดาบของผมมันเป็นดาบพิเศษมันไม่ใช่มันไม่ใช่ดาบไก่กาแบบนี้นะพี่
เฮ้ยมันดาบธรรมดาเลยนะข้าไม่เห็นว่ามันจะมีเนื้อเหล็กชนิดพิเศษเลย
ใช่เหรอพี่ผมไม่อยากจะเชื่อแล้วอีกอันนึงก็เป็นเหมือนกันเหรอครับพี่
มันก็เป็นเหมือนกันทั้งสองอันน่ะดาบมันก็เป็นแค่ดาบธรรมดาข้าละสงสัยจริงๆเลยทำไมเองถึงตกใจขนาดนั้น
มันมันไม่ใช่ดาบธรรมดาพี่ดาบนี้มันเป็นดาบเรืองแสงแต่ว่าสีมันหาย
เอ็งอย่าเถียงแบ็กสมิธได้ไหมแบ็กสมิธเนี่ยข้าเนี่ยตีเหล็กมากว่าสิบปีไม่มีทางหรอกที่ข้าจะไม่รู้ว่าอันไหนเป็นเหล็กธรรมดาอันไหนเป็นเหล็กศักดิ์สิทธิ์เอ็งจะพูดถึงเหล็กศักดิ์สิทธิ์อะมันไม่มีจริงแล้วตอนเนี้ยมันหายไปหมดแล้วล่ะ
เฮ้ยพี่นี่มันดาบขี้ไก่กาปาจิงโกะที่ไหนเนี่ยพี่จะเอามาให้ผมมันไม่ใช่นะพี่ โอ้โห
เอ็งลองเอาดาบอีกอันนึงขึ้นมาสิ
เฮ้ยผมมันเสียใจจริงๆนะพี่ผมพูดตรงๆเลยผมรู้สึกว่าดาบมันเบามากเลย
ก็นี่ไง
พี่จิมพี่จิมสามารถถือดาบสองข้างได้แล้วเหรอพี่
เฮ้ยจริงด้วยฮะผมถือดาบสองข้างได้แล้ว ลุงสุดยอดลุงทำให้ดาบเบาขึ้น
ไม่มีอะไรมันก็แค่ดาบธรรมดาไม่ใช่เหรอข้าก็บอกเองแล้ว
มันไม่ใช่ดาบธรรมดาจริงๆนะแต่ว่าผมถือดาบได้สองมือก็ขอบคุณมากเลยครับผมไม่คิดว่าผมจะได้ถือดาบสองมืออีก
เออยังไงเองก็ดูแลมันดีๆแล้วกันแล้วถ้าอยากให้ข้าช่วยซ่อมเมื่อไหร่ก็เอามาเลยนะ
ผมรู้สึกแปลกๆมากแล้วไม่ขัดซะสะอาดสะเอี่ยมสะอ่องเลยโอ้โห ดาบสีแดงของฉันนี่กลายเป็นดาบธรรมดาซะแล้วโอเคครับชาวไม่มีชื่อทุกคนนะครับแล้วก็คุณผู้ชมนะ สำหรับ ARK Shadow Part นี้นะครับก็ต้องจบไว้เพียงเท่านี้ใครที่ชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับตอนนี้เรื่องราวกำลังเข้มข้นเลยนะฮะแสนเลวได้อาวุธกลับมาแล้วกำลังพยายามที่จะเตรียมอาวุธไว้ต่อกรกับเผ่าที่จะเข้ามาบุกนะครับผมเรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามต่อได้ในตอนหน้าแล้วไว้เจอกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ